วิ่งตั้งไรเออนกวิ่งนะ
เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มีคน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  ได้ยินเสียงตีในบ้าน
อ่าอ่า
นั่นนี่นี่ เจอแล้วปิดเจอแล้วเอาเลยนะ ตายหนึ่ง
สวยโคตรนี่แหละ โดนหนึ่ง
ตาย
สวยครับ
หนึ่งไอ คนปลาไออย่างก็ไอหมี เหี้ยมันตายไหนวะ เปลี่ยนมันตายไหนวะ ไอหมีอ่ะเมื่อกี้ปียิงอ่ะหาโซ่บเจอวะ
ระเบิดเขียวยัดเข้านี่เลยก็ได้
ตาย
ตาย
หลังให้เราร้อน ร้อนมาออกหลังให้เรา ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อัปเปอร์คัต
เฮ้ยแม่ง
รูปแล้ว สวย
มีหน้าไม้ระเบิดแถม
แหลกหรือเปล่า
อ้าว แต่พูดกับมีแหละ
ว่า ตั้งไหนทุกคนคือตั้งไหน
แต่ตะกี้กาไหนแตก
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
คนยิงไฟออกมาจากนี้
ตายหนึ่ง บนหอคอยตัวหนึ่ง โอ้ตายสอง แต่กูแหลกมาชุบกำ
โดนไปหนึ่งนัดสองตัวนุกใจเย็น
สองว่ะ ปั๊มยากำคุ้มกันแกม